จังหวัดหนองคาย รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการ นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ลงพื้นที่กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลด้านต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจ การค้าชายแดน การส่งเสริมการท่องเที่ยว และการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ในชุมชน และติดตามความคืบหน้าและความพร้อมของประเทศไทย เพื่อรองรับเส้นทางรถไฟ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ลงพื้นที่กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นการเดินทางมากำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาค พื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ความคืบหน้าโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลาง พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ การค้าชายแดน การส่งเสริมการท่องเที่ยว และการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ในชุมชน โดยในช่วงเช้าได้ประชุมหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าสำนักงานจังหวัดในพื้นที่ตรวจราชการที่ สิบ ประกอบด้วย จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และอุดรธานี ณ ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาลชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดหนองคาย โดยแต่ละจังหวัดได้รายงานผลความคืบหน้าโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นของรองนายกรัฐมนตรี นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ และรายงานปัญหาสำคัญในภาพรวมของจังหวัด เช่น ปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้าชายแดน และปัญหาภัยพิบัติต่างๆ เป็นต้น ซึ่งในส่วนของจังหวัดหนองคาย มีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นผู้รายงาน ในช่วงบ่าย นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ได้ร่วมประชุมหารือกับนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมนาคราช ด่านศุลกากรหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เพื่อกำกับและติดตามความคืบหน้าและความพร้อมของประเทศไทย เพื่อรองรับเส้นทางรถไฟ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จุมพลสายแววข่าว สุภาพ Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน